เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำในส่วนของการเติมเงินล่วงหน้าของเกม Dragonica นะครับ ซึ่งเกมเนี่ยจะเปิดในวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด นี้นะทุกคนก็คืออีกแค่ประมาณ หนึ่ง วันนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะ on วันที่ สิบห้า นะครับ นั่นหมายความว่าเราก็จะเหลือเวลาอีก หนึ่ง วันนะ ที่เกมตัวนี้เนี่ยจะเปิดนะครับอ่ะใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ ในวันที่ สิบหก ในหน้าเว็บเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการสมัครล่วงหน้านะครับ เมื่อผู้สมัครครบจำนวนเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของที่เขาบอกไว้ด้วยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างอีกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ News นะครับ ก็คือข่าวต่างๆที่เขาจะอัปเดตเข้ามาด้วยรางวัลต่างๆ กิจกรรมมากมาย และยังมี story และก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นอาชีพทั้งหมดเลยนะครับ อาชีพของเกม Dragonica เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ อาชีพหลักนะ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมี Warrior นะครับ Magician Archer และตามด้วย Thief นะครับ ซึ่งในแต่ละตัวละครแต่ละสายอาชีพเนี่ย ก็จะแบ่งคลาสออกไปได้ทั้งหมดอีก สี่ คลาสทางขวามือนี่นะทุกคน เพื่อใครอยากจะเล่นอาชีพไหนเนี่ยก็สามารถมาอ่านคร่าวๆได้ก่อนนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลงลึกตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอไปเก็บข้อมูลก่อนนะครับสำหรับเกมนี้ โอเค ทุกคนก็อันนี้แหละนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมนะครับสำหรับการสมัครสมาชิกล่วงหน้าเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลมากมายนะทุกคนตรงนี้ก็ลองเข้ามาดูกันได้ แต่ว่าประเด็นสำคัญในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะพาทุกคนนะครับไปเติมเงินล่วงหน้ากัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเติมเงินล่วงหน้าเนี่ยเราจะได้ส่วนลดทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่ตามที่เขาบอกไว้ทางซ้ายมือนี่เลย เข้ามาดูนะครับแพ็คต่างๆที่เขามีเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะ เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน ตรงนี้นะครับก็จะมีเลือดมีมานามีของต่างๆนะครับ ก็ลองมาเลือกเอาดูนะ ว่าเอออยากจะเติมแพ็คไหนนะครับ ซึ่งทุกแพ็คที่มีณตรงนี้เนี่ยเขาลดทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าทุกๆคนที่เติมเงินเนี่ยก็จะเติมได้ถูกลงกว่าตอนเปิดเซิร์ฟจริงๆนะครับ บางอันเนี่ยบางแพ็คนะครับก็มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างแพ็คนี้เนี่ยก็เห็นไหมลดเกินครึ่งนะ เพราะว่าอันนี้มัน สองหมื่นสองพัน ใช่ปะแต่ว่าเขาคิดแค่ หนึ่งหมื่น นะครับ อ่า อันนี้เนี่ยลองมาเติมเตรียมความพร้อมของตัวละครของเรานั่นเองนะทุกคนนะ อ่ะโอเค ทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ใครจะเติมเงินเนี่ยจะเติมยังไงบ้างนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าการเติมเงินของเกม Dragonica ณตรงนี้เนี่ยนะครับมันเติมได้สะดวกรวดเร็วมากนะทุกคน คือจะเติมผ่านร้านเติมเงินก็ได้นะครับ ผมก็จะมีแนะนำให้นะ ใครที่จะเติมเงินแบบอยากอยากได้แบบถูกๆอ่ะ เออ ก็เดี๋ยวเติมร้านที่ผมแนะนำได้นะครับ อันนี้ผมเติมประจำนะ มั่นใจได้ว่าไม่มีบิดไม่มีโกงแน่นอนนะครับ ยืนยันได้แน่นอน โอเค สมมติว่าในกรณีที่ผมจะเติมเงินนะครับ ผมจะเติมเงินล่วงหน้าเลย ผมจะเติมแพ็คนี้เนี่ยไอ้ Adventure Pack เนี่ยครับ ให้จำชื่อแพ็คไปด้วยนะ แล้วก็มี Fortune Pack อะไรนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าจะเติมแพ็คไหน สมมุติว่าผมจะเติมแพ็คนี้แล้วกัน Fortune นะครับ ผมก็กด Buy Her ตรงนี้ไป จากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาถูกไหมครับทุกคนเราก็กดล็อกอินนะครับตามปกติเลยล็อกอินเกมเข้าไปนะครับปุ๊บพอเด้งเข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ลองเลือก แพ็คที่เราต้องการนะครับ อย่างคู่นี้เนี่ยที่ผมเลือกก็คือตรงในส่วนของ Fortune Pack ใช่ไหมอ่ะผมก็กด Purchase ไป ทีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีเลือกประเทศนะครับในการจ่ายเงิน อย่างสมมติว่าอ่ะของไทยนะครับในราคา ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ อันนี้นะก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเติมผ่านอะไรบ้างนะครับ จะมี One Bank ก็คือพร้อมเพย์นั่นแหละนะทุกคน หรือจะมี True Money อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สะดวกอันไหนก็ลองเลือกแล้วกันนะครับ อาจจะมี S-Pay ด้วยนะทุกคน แต่ว่าช้าก่อนครับอย่าเพิ่งเลือกนะ อันนี้เนี่ยเราจะเติมผ่านร้านเติมเงิน เพื่อให้ราคาเนี่ยมันถูกที่สุดนะครับ ในราคาอันเนี้ยห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ผมจะมากดในส่วนของอินโดนีเซียนะครับทุกคน อันนี้คือขั้นตอนการเติมเงินนะ แล้วผมก็จะเลือก Prepaid Card นะครับปุ๊บ แล้วก็กดโอเคไป ผมก็จะเลือกในส่วนของอันนี้นะครับ อันแรกเลย Prepaid Card หรือว่า Game On ตรงนี้เนี่ย กดเข้าไปแล้วก็กดโอเคนะครับปุ๊บ อ่า ทีนี้นะครับมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะทุกคน ก็คือให้เราเนี่ยทำการ Copy Link ข้างบนตรงนี้ไว้นะครับ กด Copy ไปเลย นี่ Copy ปั๊บ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Google ไว้ทุกคน แล้วเราก็พิมพ์นี่ Pay to Win Top Up นะครับ มันก็จะเด้งมาที่ตรงนี้ เราก็เข้าไปเลย อันนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยนะครับ ก็สามารถสมัครได้ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใน description ได้นะครับ อ่ะ พอเรา copy ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สำหรับร้านเติมเงินไว้ให้นะ เพื่อนๆจะได้คลิกไปแล้วก็สามารถไปเติมได้เลยได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าเนี้ยเดี๋ยวผมขอเปิดหน้าร้านเติมเกมก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเค หน้าร้านเติมเกมเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำการสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบตามปกติได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเติมเงินทุกครั้งเนี่ยเราต้องล็อกอินก่อนนะครับ เพื่อให้เวลาเผื่อมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ติดตามได้ง่ายนะทุกคน หรือจะกดที่ลิงก์ใน description ผมก็ได้นะครับอ่ะทีนี้นะครับก็เลื่อนลงมาดูได้นะว่าเกมที่เราเล่นอยู่เนี่ยจะมีเกมอะไรบ้างนะครับ ลองมาเลือกดูนะ มีเกมเยอะมากๆทุกคน แต่เกมที่เราจะเติมเนี่ยก็คือเกมนี้ถูกไหม Dragonica Origin เนี่ยครับเราก็กดเข้าไปเลย จากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีแพ็คทั้งหมดทั้งมวลในเกมเนี่ยที่เราจะสามารถเติมล่วงหน้าได้นะครับ ก็จะมีให้หมดตรงนี้เลย ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะลืมนะครับว่าแพ็คที่เราจะเติมเนี่ยแพ็คไหนกันแน่นะครับ ก็ให้เรากลับมาดูก่อนก็ได้นะครับ นี่แพ็คนี้ Fortune Pack นะครับอ่ะผมจะเติม Fortune Pack ก็กดอันนี้ไป ในราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ และทำไงต่อให้เราเอาลิงก์ที่เรากด Copy มาสักครู่นี้นะครับ กดมาวางลงแบบนี้นะครับอ่าทีนี้เนี่ยเราก็ สามารถเติมเงินได้แล้ว แต่ช้าก่อนทุกคนนะครับ เราสามารถกรอกโค้ดสตรีมเมอร์ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับ หรืออาจจะมีโปรโมชั่นโค้ดนะครับ ในอนาคตอะไรต่างๆมากมายเนี่ย ทางร้านเนี่ยเขาก็จะจัดให้นะครับ อย่างอันนี้นะครับ โค้ดของผมก็คือ ONSZ นะครับ ทุกคนก็สามารถกรอกตรงนี้ได้ แล้วก็กดซื้อทันทีนะครับปึ๊บ แล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเนี่ยสามารถยืนยันได้นะครับ ก็กดสั่งซื้อได้เลย อ่ะ ทีนี้นะครับทุกคนก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเติมเงิน ทีนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเสร็จแล้วนะครับ อ่า เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วปึ๊บ โอเคครับทุกคนนี่แหละ อันนี้แหละเป็นวิธีการเติมเงินนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็คล่วงหน้าทั้งหลายเนี่ย ก็สามารถมาเติมได้เลยนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยจะเปิดในวันที่ สิบหก นี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปเติมในช่วงที่เกมเปิดแล้วเนี่ย อาจจะได้เรทราคาแพงขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ลองดูแล้วกันนะทุกคน แต่ว่าไอ้แพ็คตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าอ่ามันจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเข้ามาดูแล้วกันนะ อย่างน้อยๆเนี่ยคือถูกกว่าเติมเข้าเว็บตรงๆแน่นอนนะทุกคนนะครับ โอเคลองดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกรอกโค้ดตรงนี้ด้วยแล้วกันนะทุกคนใครที่จะเติมเงินกับร้าน Pay to Win Top Up นะครับก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ยฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครกดให้เนี่ยแน่นอนครับว่าทุกครั้งที่เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เนี่ยมันฟรีแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากด้วย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็มี สอง วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือเวลาเติมเงินเนี่ยก็ฝากกรอกโค้ดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะ วิธีที่สองเนี่ยก็จะเป็นการสมัคร Membership นะครับใน YouTube นะทุกคนเดือนละ สามสิบห้า บาทนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในเกมนะครับ บ๊ายบายฮะทุกคน